บนเวทีทอล์กโชว์ของแกนนำนปชวันนี้นะคะนายจตุพรพรหมพันธ์ก็ระบุค่ะว่าแพทย์บางส่วนที่เข้าร่วมม็อบประชาธิปัตย์ก็เพราะว่าเสียประโยชน์จากโครงการ สามสิบ บาท ส่วนการขวางไม่ให้รัฐบาลจ่ายเงินชาวนาของม็อบก็คือการกดขี่ทางชนชั้นค่ะ นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช กล่าวในการปาฐกถาถลกหนังนายสุเทพเทือกสุบรรณโดยระบุนะคะว่าหลักคิดของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏและพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีลักษณะทางชนชั้นที่กดขี่ชาวนาโดยการนำอนาคตของชาวนาไปผูกติดไว้กับตัวเองด้วยความพยายามขัดขวางไม่ให้รัฐบาลจ่ายเงินให้ชาวนาแต่ต้องรอให้นายสุเทพชนะหรือบรรลุเป้าหมายก่อนจึงจะจ่ายเงิน ขณะนี้รัฐบาลต้องรอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.อนุญาตให้กู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก่อนจึงจะจ่ายเงินให้กับชาวนาได้ นายจตุพรเสนอว่าหากกกต.ไม่อนุญาตรัฐบาลต้องอารยะขัดขืนโดยการดำเนินการกู้เงินจากธนาคารอื่นๆที่พร้อมให้รัฐบาลกู้แล้วรีบนำเงินมาจ่ายให้ชาวนาตามโครงการโดยเร็ว
ไอ้วิธีการของสุเทพเทือกสุบรรณ หรือแม้กระทั่งคนที่มีความเกี่ยวข้องทั้งหมดนั้น มันได้สะท้อนว่า คนเหล่านี้พร้อมเอาความเดือดร้อนของชาวนา มาเป็นเครื่องมือในการล้มรัฐบาลชุดนี้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่รัฐบาล แต่มันอยู่นะครับว่ากกตจะเอาอย่างไร และรวมกระทั่งว่า ผู้สนับสนุนกปปส ที่อยู่ตามสหภาพต่างๆขัดขวางก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้ากกตไม่เป็นอุปสรรค แต่กปตกกตเป็นอุปสรรค รัฐบาลต้องยอมเสียสละ นะครับที่ต้องเลือกชาวนานะครับไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร
นายจตุพรระบุด้วยนะคะว่าแพทย์บางส่วนที่เข้าร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์ก็สะท้อนวิธีคิดแบบชนชั้นอย่างไร้ยางอายเพราะมีความไม่พอใจและสูญเสียประโยชน์หรือรายได้เนื่องจากรัฐบาลพรรคไทยรักไทยได้ริเริ่มโครงการประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคขึ้นมาทำให้บุคคลเหล่านี้ไม่พอใจเพราะต้องเพราะต้องทำงานหนักขึ้นและสูญเสียรายได้พิเศษจากการเปิดคลินิกจึงพานโกรธสิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณซึ่งหมายรวมถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยด้วย
คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นคือหมอ เพราะว่าตามโรงพยาบาลต่างๆนั้น ยูกยาอะไรสารพัด แม้กระทั่งการเปิดคลินิกอะไรต่างๆในนอกเวลาการทำงานนั้นมันเป็นรายได้อย่างมโหฬาร แต่สามสิบบาทรักษาทุกโรคนั้นมันไปทลายกำแพงและทำให้คนไทยนั้นได้มีสุขภาพที่เท่ากัน เสียรายได้และโกรธใครครับ ก็โกรธทักษิณ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาใครมาชวนไล่ คำว่าระบอบทักษิณขึ้นมา หมอพวกนี้ก็จะตีปีกพับพับพับและประกาศว่าหนีคนไข้มา
นายจตุพรระบุด้วยนะคะว่าก่อนการลงคะแนนล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้จะมีการก่อกวนและสร้างความรุนแรงขึ้นโดยม็อบประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนเพราะไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งหากรัฐบาลเห็นว่ามีความจำเป็นต้องประกาศพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินในการดูแลความสงบเรียบร้อยก็ดำเนินการได้โดยไม่ต้องเกรงว่าจะเปิดโอกาสให้ทหารทำรัฐประหาร เพราะหากจะมีการรัฐประหารแล้วทหารก็ไม่จำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉินเป็นข้ออ้างหรือเงื่อนไขในการก่อการ